สวัสดีครับ ผมนายชวิต แซ่ลิ้ม ตัวแทนจากกลุ่มที่ เจ็ด วันนี้กลุ่มที่ เจ็ด จะมานำเสนอเรื่อง บุคลิกภาพและมารยาทในการเจรจาต่อรอง กับชาวอเมริกาเหนือนะครับ ซึ่งประเทศในอเมริกาเหนือที่พวกผมเลือกมาในวันนี้คือประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจ ซึ่งหลาย ๆ ธุรกิจมีสหรัฐอเมริกาเป็นที่ตั้ง และเป็นประเทศใหญ่สุด เช่น ค่าเงินที่เป็นค่าเงินสากล เป็นค่าเงินดอลลาร์ที่ทุกคนต้องรู้จักกันเป็นต้น ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับมารยาทที่ควรทำ เนื่องจากศาสนา วัฒนธรรม อะไรๆหลาย ๆ อย่าง เขาไม่เหมือนกับประเทศของเรานะครับ บางอย่างที่มันถูกในประเทศของเรา มันอาจจะไม่ถูกกับประเทศของเขาก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ทวีปอเมริกาเหนือ เป็นทวีปที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ภูมิภาคมีเพียงสองประเทศคือประเทศแคนาดาและสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาตั้งอยู่ ณ ทวีปอเมริกาเหนือ เป็นประเทศที่มีประชากรจากหลายภูมิภาคของโลก ทำให้สหรัฐอเมริกามีวัฒนธรรมและวิถีการดำเนินชีวิตที่หลากหลาย ชาวอเมริกันชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ยึดถือความเท่าเทียม ให้ความสำคัญกับการประสบความสำเร็จ เนื่องจากสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศเปิด มีอิสรภาพเสรีทำให้ควบคุมมาถึงเรื่องธุรกิจ นักธุรกิจชาวอเมริกันค่อนข้างเปิดกว้างกับทุกคน กล้าได้กล้าเสีย เสี่ยงเป็นเสี่ยงกัน บุคลิกที่เด่นชัดของนักธุรกิจชาวอเมริกัน คือ ค่อนข้างตรงไปตรงมา ดังนั้นเราควรพูดจาตรงๆ แต่อยู่ในลีลาของความเป็นไทยไปด้วย คนอเมริกันเป็นคนขี้คุย ต้องปล่อยให้เขาพูดมากๆ เราต้องมีข้อมูลเตรียมพร้อมที่จะนั่งเออออบ้าง ถ้าไม่เห็นด้วยก็คัดค้านบ้างอย่างมีเหตุผล บุคลิกภาพในการเจรจาธุรกิจกับชาวอเมริกัน หนึ่ง ตรงต่อเวลา สอง กล้าแสดงออก กล้าเสนอความคิดเห็นของตนเอง สาม มีความคิดสร้างสรรค์มีเหตุผล สี่ พูดจาตรงไปตรงมา ห้า มีความเป็นมืออาชีพ มีความรับผิดชอบ หก ไม่ตึงเครียดจนเกินไป เจ็ด ไม่ควรสูบบุหรี่ แปด ฝึกฝนภาษาอังกฤษให้เชี่ยวชาญ เก้า สบตาคู่สนทนาเสมอ ข้อควรระวัง การแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่อ่อนไหว เนื่องจากสหรัฐอเมริกามีวัฒนธรรมและวิถีการดำรงชีวิตที่หลากหลาย ควรระวังความคิดเห็นโดยเฉพาะการเหยียดสีผิว เชื้อชาติ ศาสนา และต่อจากนี้เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ควรตรงต่อเวลาที่นัดหมาย
ได้เวลาพอดีเลย ถึงเวลาพอดีเลยไปคุยกันเลยไหมคะ เชิญค่ะ
การทักทาย ควรทักทายโดยการจับมือโดยใช้มือขวา แล้วกล่าวคำว่า Hello
Hello Hello
กล้าแสดงออก กล้าเสนอความคิดเห็นของตนเองอย่างมีเหตุผล
คิดว่านะครับโปรเจกต์นี้น่าจะเริ่มผลิตได้ในอีกสองเดือนข้างหน้านะครับ
มีความคิดเห็นอยู่ไหมครับ
ดิฉันว่าควรที่จะเริ่มผลิตเดือนนี้เนี่ยเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราผลิตไวมันก็สินค้าก็จำหน่ายได้ไวค่ะ
ผมเห็นด้วยกับคุณครับผม
ค่ะ
มีความเป็นมืออาชีพ มีความรับผิดชอบ
ครับสำหรับคอมพิวเตอร์รุ่นนี้นะครับวัสดุที่เรานำมาผลิตนะครับทำมาจากวัสดุของยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวนะครับซึ่งความสามารถของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้สามารถจองตั๋วเครื่องบินได้ครับจองตั๋วนครแชแอร์ไปหนองคายได้นะครับ
ยอดครับ
ไม่ควรสูบบุหรี่ขณะที่เจรจาธุรกิจอยู่
ค่ะท่านประธานคะเดี๋ยวเราจะผลิตสินค้าตัวนี้นะคะ ท่าน ท่านประธาน
พูดต่อเลย
ไม่ควรพูดจาเหยียดสีผิว เนื่องจากประเทศสหรัฐอเมริกามีวัฒนธรรมและวิถีการดำรงชีวิตที่หลากหลาย
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเสนอขายเครื่องกรองน้ำครับซึ่งเครื่องกรองน้ำของบริษัทเรานะครับ เอ่อเป็นเครื่องกรองน้ำรุ่นพิเศษนะครับทำมาจากหินภูเขาไฟร้อยล้านปีนะครับซึ่งมันยากมากนะครับที่ผมจะต้องเดินทางประมาณ สี่หมื่น วันเพื่อจะไปถึงปล่องภูเขาไฟนั้นเพื่อจะเอาหินมาทำเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้ครับไม่ทราบว่าสนใจหรือเปล่าครับ
ผมว่าคุณเดินทางหาจนผิวดำเกินไปนะครับจริงๆบริษัทผมไม่มีนโยบายซื้อของจากคนผิวดำเลยนะครับ
ไม่ซื้อผมต้องซื้อพูดอะไรหนา แค่ดำทำไมไม่ซื้อวะ
ข้อที่ แปด เมื่อเจรจาธุรกิจเสร็จ ควรอยู่คุยถามไถ่ด้วยความเป็นกันเอง
ท่านประธานครับก็เอาแบบที่คุยตกลงไว้นะครับ
ได้ครับ
ก็เซ็นสัญญาตอนนี้เลยได้
โอเคครับ
โอเคครับผม
ครับแล้ว นี่คุณจะเดินทางไปไหนยังไงต่อครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมเดินทางกลับโดยเครื่องบินนะครับ
แล้วแล้วเดินทางกันมาสองคนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเดินทางกลับดีๆนะคะ
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ครับ
เมื่อเจรจาธุรกิจเสร็จ ควรแลกนามบัตร การแลกนามบัตรนั้นควรจับนามบัตรหันไปทางผู้รับ และผู้รับควรอ่านก่อนเก็บนามบัตรเข้ากระเป๋า
ถ้ายังไงก็ เป็นอย่างที่ตกลงกันโอเคครับก็ ถ้ามีอะไรก็แลกนามบัตรกันไว้ก่อน
ได้ครับ โอเคครับ ผมก็มีนามบัตร
ขอบคุณครับ ยินดีที่ได้ร่วมทำธุรกิจด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับเหตุการณ์จำลองที่พวกผมได้นำเสนอไปทุกท่านจะได้เห็นแล้วว่า บุคลิกภาพและมารยาทแบบไหนเป็นสิ่งที่ดีมารยาทแบบไหนเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมารยาท สากลที่ทุกท่านควรจะทำก็คือการตรงต่อเวลาต่อการเจรจาต่อการประชุมนะครับแล้วก็เรื่องการให้ความเคารพการทักทายเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ และนอกเหนือจากสองเรื่องที่ผมกล่าวมาก็จะเป็นเรื่อง วัฒนธรรมหรือเรื่องของแต่ละประเทศนะครับซึ่งเราควรจะศึกษาในด้านนี้ไว้ด้วยเพราะแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมและการปฏิบัติที่ไม่เหมือนกัน เราศึกษาไว้เราจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องและจะได้เป็นคนดีในสังคมครับสวัสดีครับ